In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ ช่วงเวลาของห้องสมุดพูดได้ ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในครั้งนี้ ผมจะขอนำเสนอต่อท่านผู้ชม ในประเด็นที่ว่า เมื่อเราจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองแล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นผู้ที่สำรวจตรวจตราอยู่ตลอดเวลาว่า เราใช้ไปในทางใดบ้าง เป็นไปตามที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ชี้นำเอาไว้หรือไม่ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้น เราจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการใช้จ่าย นอกเหนือจากการที่รับผิดชอบในการหามาแล้ว เพราะในอัลอิสลามนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าหามาอย่างถูกต้องอย่างเดียว หามาก็ต้องถูกต้องตามหลักการศาสนา และใช้จ่ายไปก็ต้องถูกต้องตามหลักการศาสนาเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในวันนี้ผมจะนำ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บทหนึ่ง มานำเรียนกับท่านทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของครอบครัว ที่ผมมักจะพูดเกี่ยวพันอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของครอบครัวก็คือ ต้องการให้พ่อแม่ผู้ปกครองนั้น รู้จัก ในการที่จะปฏิบัติในฐานะผู้เป็นพ่อและก็ผู้เป็นแม่ นอกเหนือจากท่านจะได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ยังจะเป็นแบบอย่าง ให้กับลูกๆและหลานของท่านในการที่จะนำไปปฏิบัติ ให้เหมือนกับที่ท่านได้ปฏิบัติมาแล้ว ก็เรียกว่าเราเกิดมาทั้งที ก็ยังมีดีเอาไว้ให้ลูกหลานเอาตัวอย่าง ฉะนั้นลูกหลานของเรา มันจะเอาตัวอย่างจากเรา ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือผู้ที่จากไปก็ตาม ฉะนั้น ตัวอย่างอันนี้นะครับ จะต้องติดตัวลูกหลานของเราต่อไปในวันข้างหน้า ถ้าเป็นตัวอย่างที่ดีก็แน่นอนเหลือเกินผลดีมันก็จะเกิดขึ้นกับอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมกันทั้งหมด แต่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีมันก็จะเกิดผลเสียหายโดยทั่วกัน ฉะนั้นในรูปแบบของการใช้จ่ายในท่านนบีได้พูดเอาไว้ถึงคนที่มี เงิน นะครับตรงนี้ท่านได้พูดถึงเรื่องคนที่มีเหรียญทองก็คือมีเงินทองนี่แหละครับอย่างที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ท่านนบีบอกว่า อัรบะตุดานานิร มีอยู่สี่เหรียญทอง หมายความว่าคนเราเนี่ยถ้ามีสี่เหรียญทองเนี่ยนบียกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนก็คือ ดีนารุนอะตอยตะฮูมิสกีนัน หนึ่งเหรียญทองนั้น ท่านก็ได้ให้กับคนยากจน ก็หมายความว่าท่านมีสี่เหรียญทอง เหรียญทองที่หนึ่งท่านให้กับคนยากคนจนคนมิสกีนนะครับนี่คือท่านก็ทำถูกต้องนะครับ วดีนารุนอะตอยตะฮูฟีรกบะ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองนั้นท่านได้บริจาคให้ไปเพื่อเป็นการ ถ่ายทาส ถ่ายทาสก็คือหมายในอดีตนั้นก็มีทาสที่ซื้อตัวแล้วก็ปล่อยให้เป็นอิสระ นะครับนี่ก็คือเหรียญทองที่สอง วดีนารุนอัมฟักตะฮูฟีซาบีลิลละห์ และอีกหนึ่งเหรียญทองคือเหรียญทองที่สามเนี่ย ท่านก็ได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์ ผู้ที่ทำหน้าที่ออกในการปกป้องอิสลาม ในหนทางของอัลลอฮ์ใช้จ่ายในเรื่องการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่จะ เอาไปต่อสู้ในเรื่องผู้ที่จะมาทำลายล้างอิสลามเนี่ยท่านก็จะใช้ไปอีกหนึ่งเหรียญทอง วดีนารุน แล้วก็ส่วนอีกเหรียญทองหนึ่งก็คือเหรียญทองที่สี่เนี่ย อัมฟักตะฮูอาลาอะฮลิกา ท่านได้ใช้จ่ายไปให้กับครอบครัวของเจ้าเอง หมายความว่า ใช้จ่ายไปในครอบครัว ที่นบีพูดอย่างนี้เพื่อจะได้เปรียบเทียบให้เห็นว่าเงินสี่เหรียญทองเนี่ย ท่านได้ให้ไปทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ควรจะให้ไปทางไหนที่ดีที่สุด ท่านต้องจำไว้ก่อนก็คือเหรียญทองที่หนึ่งให้คนยากจนเหรียญทองที่สอง ให้กับเป็นเรื่องการถ่ายทาสเหรียญทองที่สามให้กับไปในหนทางของอัลลอฮ์เหรียญทองที่สี่ให้ไปกับครอบครัว ท่านนบีของเราได้กล่าวไว้ตอนสุดท้ายอย่างนี้นะครับว่า อัฟดอลุฮัลลซีอัมฟักตะฮูอะลาอะฮลิก ก็ที่ประเสริฐที่สุดของผู้ที่ท่านได้บริจาคไปนั้นก็คือการบริจาคให้กับครอบครัวของเจ้าเอง ตกลงว่าทั้งสี่เนี่ยท่านนบีได้เปรียบเทียบไว้ว่า ท่านก็ได้ให้ไปทั้งคนจนทั้งการไถ่ ทาสทั้งผู้ถ่ายไปให้ไปในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็ให้กับครอบครัว นบีบอกให้ครอบครัวอัฟดอลกว่าเพื่อนเลย ก็ดีกว่าเพื่อนถ้าฉะนั้นเมื่อเรามีเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยประการสำคัญเลยเราก็ต้องดู คนในครอบครัวแล้วก่อน เพราะว่าท่านนบีของเราไม่ได้พูดไว้เพียงแค่นี้ ท่านนบีของเรายังได้พูดคอยรู้กุมคอยรู้กุมลิอาลีวะอานะคอยรู้กุมลิอาลี คนที่ดีที่สุดในพวกเจ้านั้นก็คือคนที่ดีที่สุดในครอบครัวของเขาและฉันเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในครอบครัวของฉัน หมายว่าคนที่จะเรียกเป็นคนดีที่สุดนั่นคือคนที่ทำตัวดีที่สุด เป็นคนดีที่สุดในครอบครัวของเขา คำว่าดีที่สุดในครอบครัวนี้ก็คือรู้จักรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ในครอบครัวเนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบ ดีที่สุดนั่นถึงจะเรียกเป็นคนดี ไม่ใช่ว่า ไปดีกับคนอื่นใจกว้างกับคนอื่นแต่ว่ากับครอบครัวนั้นเป็นคนที่ใจไม้ไส้ระกรรมกับครอบครัวไม่ใช่ ไม่เช่นอย่างมีบางคนผมเคยยกตัวอย่างอยู่เป็นประจำนะครับว่า เป็นคนที่ใจกว้างใจบุญสุนทาน พาเพื่อนฝูงไปเลี้ยงสองคนหมดไปสองพัน แต่เวลากลับมาบ้านในครอบครัวลูกสองคนภรรยาคนหนึ่งซื้อปลาทูแมวมาสองเข่งมาฝาก ไอ้ปลาทูแมวก็คือปลาทูไส้ผุสามเข่งสิบบาทสมัยก่อน แล้วก็เอามาฝากครอบครัว ถามว่าอย่างนี้จะเรียกเป็นคนดีที่สุดได้ไหมไม่ได้ เขาจะใจกว้าง ใจบุญสุนทานกับเพื่อนฝูงแค่ไหนก็ตามแต่เขาเป็นคนที่ใจร้ายกับครอบครัว ฉะนั้นคนที่จะถือว่าเป็นคนที่ดีที่สุดนั้นควรจะต้องเป็นคนที่ทำตัวดีที่สุดรู้จักรับผิดชอบมากที่สุดในครอบครัว เหมือนอย่างที่ท่านนบีได้บอกไว้สี่ดีนัตเนี่ย ดีนัตที่บริจาคที่ประเสริฐที่สุดก็คือการที่ใช้จ่ายไปในครอบครัว เราไปไหนมาไหนซื้อข้าวของมาฝากครอบครัวก็พยายามดูให้มันดีพยายามดูของที่ทำให้ครอบครัวของเราชื่นอกชื่นใจด้วย ไม่ใช่ไปใช้จ่ายทั้งอื่นกับเพื่อนฝูงนั้นสารพัดซื้อของขวัญให้กับเพื่อนซื้อของขวัญให้กับแฟนเก่าซื้อของขวัญให้กับคนนั้นคนนี้ราคาชิ้นหนึ่งหลายพันแต่กลับมาบ้าน หิ้วกล้วยน้ำว้ามันสองหวีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ว่า ใจใจดีกับคนอื่นแต่ใจร้ายกับครอบครัว เขาเรียกว่าใจทะเล กับคนอื่นน่ะใจกว้างเหมือนทะเลแต่เวลากับครอบครัวก็เหมือนทะเลเหมือนกันแต่เค็ม ก็คือใจเค็มกับคนในครอบครัวอย่างนี้แหละครับที่ผมอยากจะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายว่า ข้อสำคัญที่สุดนั้นก็คือ ความรับผิดชอบในครอบครัว ถ้าเรารับผิดชอบในครอบครัวได้เนี่ยเราอย่าลืมว่า เราเนี่ยคนที่เป็นสามีเนี่ยนะ คนที่เป็นสามีเนี่ยเป็นได้ทั้งนรกและสวรรค์ของในครอบครัวได้ ครับมีหะดีษบทหนึ่งที่นบีบอกโดยสรุปว่า สามีนั้นน่ะเป็นได้ทั้งนรกและสวรรค์ของภรรยา ก็หมายถึงว่าทำตัวเหมือนกับว่า เป็นผู้ที่ รับผิดชอบแต่แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบในทางที่ถูกต้อง ก็เป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาในบ้านบ้างอะไรบ้าง ฉะนั้นคนรับผิดชอบในครอบครัวเนี่ยเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยผมไม่ได้จะก้าวก่ายในองค์กรใดแต่อยากจะได้นำเรียนว่าเป็นอามานะ สูงสุดที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็คือเรื่องของครอบครัวที่เราจะต้อง ชี้นำให้เขาปฏิบัติเราอย่าลืมว่า ฮุนนะลิบาสุลละกุมวะอันตุมลิบาสุลละฮุนนะ นางคือภรรยาเนี่ยเป็นอาภรณ์ให้กับพวกเจ้า คำว่าอาภรณ์คือให้ความอบอุ่นและพวกเจ้าก็คือเป็นอาภรณ์ให้กับนาง ฉะนั้นคนที่อยู่ในครอบครัวต้องให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน ถามว่าให้ความอบอุ่นตรงนี้ก็คือเป็นอาภรณ์ก็คือเปรียบเสมือน ผ้าที่กันความหนาว ให้ซึ่งกันและกันหรือว่าป้องกันความร้อนให้ซึ่งกันและกันแต่ผ้าห่มกับคนน่ะมันอยู่คนละที่ถามว่ามันจะช่วยกันได้อย่างไร บางคนออกจากไหน ไป ออกจากบ้านไปไหนเนี่ยไม่เคยที่จะบอกภรรยาว่าจะไปกี่วันแล้วก็ไปกันนานๆโดยไม่ได้ใส่ใจว่าทางบ้านจะเกิดอันตรายหรือไม่ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าวะอาชิรูฮุนนะบิลมะรูฟ พวกเจ้าจงอยู่ร่วมกับนางด้วยคุณงามความดี ก็แสดงว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีเราให้กัน คนเราจะบอกว่าจงรักกันจงรักกันมันไม่ยาก แต่ว่าเหตุที่จะทำให้รักกันนี่เราทำยังไง เหตุที่จะรักกันได้เนี่ยนะเป็นสามีภรรยาหรือคนในครอบครัวก็คือ ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยจงหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับคนในครอบครัวและคนในครอบครัวก็ต้องหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกัน ถ้าคนเราหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้ซึ่งกันและกันแล้วก็แน่นอนเหลือเกินมันก็จะเป็นสะพานเชื่อมในเรื่องของความรักได้เพราะตามธรรมชาติของคนแล้วเนี่ย คำพูด เราก็ต้องการที่จะยินคำพูดที่ดี การกระทำเราก็ต้องการที่จะเห็นในการกระทำของเขา ที่มีการกระทำต่อเราในการกระทำที่ดี ฉะนั้นคนเราถ้าจะพูดกันก็พูดที่ดีก็มันก็จะเกิดความรัก คนเราถ้าจะมีการกระทำก็การกระทำที่ดีให้ซึ่งกันและกันก็จะเกิดความรักนี่แหละสะพานที่จะเชื่อมไปสู่ความรักได้ก็คือการหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้ซึ่งกันและกัน คนเราถ้าหากว่ามาหยิบยื่นสิ่งที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะคนเราตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ต้องการเห็นของดีต้องการกินของดีต้องการที่จะได้ยินใครพูดดีๆมันเป็นธรรมชาติของคนเราที่เราสร้างมา เอาเราดูนะครับมนุษย์มันเหมาะสมกับของดีอย่างเดียว เวลาเราจะรับประทานอะไรสักอย่างเราไปจ่ายตลาด ท่านเห็นไหมครับ คนทุกคนเนี่ยซื้อของเนี่ยจะเลือกกันหมด ไม่ว่าผักก็เลือกกันไปเลือกกันมาบางทีของเขาดีๆเลือกจนเสียก็มี บางทีปลานี่เลือกเลือกกันจนจนเนื้อเหลวเลย นั่นแสดงว่าที่เลือกนะต้องการของดีคือของกินต้องการของดีและเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเช่นเดียวกันเวลาไปซื้อของในขนาดสามตัวร้อยก็เลือกอยู่นั่นแหละ ก็จะเอาของดีไปซื้อของเก่ารู้ว่านี่ของเก่าของมือสองก็ไปเลือกที่จะเอาของดีนี่ธรรมชาติของมนุษย์ต้องการของดีไม่ว่าของกินของใช้ของใช้อะไรต่างๆเหล่านี้ต้องการของดีหมด แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อทุกคนต้องการของดีเนี่ยคนอื่นเขาก็เหมือนเรา ทุกคนก็ต้องการของดีเหมือนกันถ้าต้องการของดีเนี่ยเวลาเราจะให้อะไรใครเราก็ให้ของดี ก็เป็นตามหลักการของศาสนาอิสลามสอนให้ให้ของดีของที่รัก ไม่ใช่ของที่มันเหลือมันทิ้งมันเดแล้วเหมือนใช่ข้าวใครก็ข้าวบูดแล้วข้าวเน่าแล้วไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ เราให้ก็ต้องให้ของดีแล้วก็ของที่เรารักนี่แหละยังรักอยู่ให้แล้วมีคุณค่า คนรับ ก็รู้สึกภูมิใจ คนรู้สึกดีใจคนให้ก็ภูมิใจคนให้ก็ภูมิใจตรงไหนตรงที่ว่าโอ้โหของที่เราเรารักเสื้อตัวนี้นะเราก็ใส่อยู่บ่อยแล้วก็มันมันมันเหมาะดีอะไรดีเราตัดสินใจให้แสดงของที่เรารักเราตัดสินใจให้เขานี่ก็แสดงว่าคนนั้นใจเด็ดเดี่ยว ในเรื่องจะช่วยคน และคนที่รับนี่ก็มีน้ำใจผูกพันกันมากเลยอัลลอฮ์นี่ของที่เขาใส่ของเขาออกงานใหญ่ๆนะเขาสามาให้เราเนี่ยแสดงของเขานี่มีราคาแพงมากเลยแม่เราเนี่ยภูมิใจเหลือเกินคนที่ให้ของเราให้เสื้อเราสรุปแล้วทั้งสองฝ่ายก็มีความรักซึ่งกันและกันทุกคนต้องการของดีหมดถามว่าใครบ้างที่ไม่ต้องการของดีไม่มีเพราะธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ในการใฝ่หาเนี่ยใฝ่หาของดีกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารการกินหรือว่าที่อยู่อาศัยต้องการของดีกันหมดแต่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องของดีนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ว่าหนึ่งศึกษาดูให้ชัดเจนว่าอะไรคือของดี ประการที่สองในการที่จะได้มานั้นวิธีที่จะได้มานั้นทำอย่างไรที่จะได้ของดี ตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันไม่ใช่ว่าจะได้ของดีอยากได้ของดีแต่ไม่ทำอะไรเลยก็ไปจ้องขโมยเขาไปจ้องในการที่จะไปปล้นเขาอันนี้ไม่ได้นะครับ เราอย่าลืมว่าของดีนั้นเราจะต้องเป็นคนที่ได้มาโดยทางที่ดีด้วยถึงจะเรียกว่าของดีถ้าของดีเราได้มาในหนทางที่ไม่ดีนะครับมันจะเรียกของดีไม่ได้ เช่นคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยเรามีเพชรพลอยอย่างดีเลย ถามไปได้มายังไงไปขโมยเข้ามานั่นแหละของนั่นแหละไม่ดี แต่ของของดีนั่นคือต้องได้มาโดยบริสุทธิ์ ฉะนั้นในสิ่งต่างเหล่านี้ก็อยากจะได้นำเรียนกับพวกเราว่า เราใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทอง ในการเป็นอยู่ของเราทุกวันเนี่ย จะต้องพิจารณาดูให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับครอบครัว นะครับครอบครัวและเงินทองของเราให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวเราให้มากที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรก็ตามต้องดึงเอาเข้าครอบครัวอย่างเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือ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 คนละประเด็นกันไม่จะไปทำงานส่วนรวมก็ดึงส่วนรวมมาเข้ามาในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าไปทำอะไรก็เอาในเรื่องที่ว่าจะไม่ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวอย่างเดียวไม่ใช่ หมายความว่าถ้าเราเป็นผู้รับผิดชอบในครอบครัวเราจะต้องใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับครอบครัวเราไม่ว่ากับภรรยาของเราไม่ว่ากับลูกๆของเราเราก็ให้ตามความสามารถของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนก็ ปล่อยภรรยาเหมือนกับคนใช้ในบ้าน นะครับ สามีไปไหนมาไหนใส่สูทผูกไทแล้วก็สวมรองเท้าคู่หนึ่งแพงๆ แต่ภรรยาก็มีรองเท้าแตะเก่าๆอยู่คู่หนึ่งแล้วหูก็ขาดไล่ต่างหากต้องใช้เชือกกล้วยผูก ซึ่งต่างเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ไม่ไม่ใช่ในรูปแบบของการรับผิดชอบรับผิดชอบในเราจะต้องให้เกิดความเหมาะสมด้วยนะครับ อิสลามไม่ให้ฟุ้งเฟ้อแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องทำตัวแบบให้ตกต่ำตลอดเวลาเสื้อผ้าจะสวมใส่ก็ต้องเอาขาดขาดเอาสีขึ้นราแล้วมาใส่ไม่ใช่อย่างนั้นคือหมายความว่าให้เป็นไปตามความสามารถที่สามารถจะใช้ได้ในสิ่งที่จะทำให้เกิดความเหมาะสมกับตัวเราและก็ครอบครัวนะครับ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ เราเป็นคนที่ แสวงหา ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเราก็ต้องมองดูแนวทางในการแสวงหาและเมื่อได้มาแล้วในเรื่องใช้จ่ายเราก็จะต้องดูตามแบบอย่างที่ท่านนบีได้บอกแล้วก็ได้ทำเอาไว้ว่าเราจะใช้จ่ายไปในทางใดบ้างถ้ามิฉะนั้นทรัพย์สินเงินทองของเราจะหมดไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับฉะนั้นเราเป็นคนฉลาดเราจะต้อง ทำอะไรในโลกดุนยานี้มีผลถึงอาคิเราะห์ด้วยก็คือได้รับผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ท่านนบีได้บอกไว้โดยสรุปมีอยู่หะดีษอยู่บทหนึ่งบอกว่าใครก็ตามที่ออกไปทำมาหากิน เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงลูกที่ ยังเล็กๆแล้วก็เอามาใช้จ่ายให้กับพ่อแม่ที่แก่เฒ่า เท่ากับคนนั้นได้ออกไปทำมาหากินออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเรียกออกไปในฟีซะบีลิลละห์ออกไปในหนทางของอัลลอฮ์นั่นเอง ฉะนั้นก็จึงขอฝากกับท่านทั้งหลายไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้พบกันในช่วงต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.